โอ้ยเลิกงานแล้วครับได้ทำโอด้วยเนี่ย โอทีได้ 24.25 โอ้ยเมื่อย บรรยากาศหลังเลิกงานครับผมมาเด้อขวัญเอ้ยได้เฮ็ดโอทีครับ ปิดจ๊อบแล้วครับผมสำหรับเดือนพฤษภานะครับผมพี่น้องเดือนที่ 5 ของปี 2024 ครับผม โอ้ยเมื่อยเด้ ได้เฮ็ดโอ 4 มื้อพุ่นนะพี่น้องอาทิตย์นี้ได้ออกโอมื้อเดียวครับผม เมื่อยแอแหล่ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมมาพ้อกับบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมา สรุป OT สู่พี่น้องฟังนะครับผมสิ้นสุดการทำงานแล้วนะครับผมของเดือนที่ 5 ของปี 2024 นะครับผมพี่น้องเดือนพฤษภานะครับผม เฮ็ดงาน 21 มื้อนะครับผมได้ OT อยู่ที่ โอ้ไม่อยากว่าเรียง OT เลย ได้ OT อยู่ที่ 24.25 นะครับผมพี่น้อง เดือนนี้ได้ O 24 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยววันที่ 15 มิถุนา ถ้ามาเบิ่งนำกันนะครับผมว่าเงินออกมาแล้วเลียหักแล้ว หักค่านั่นค่านี่แล้ว มันสิได้เท่าใดแล้วมันสิได้ ส่งบ้านเท่าใดอีหยังจังใดนะครับผมพี่น้องสิได้ส่งบ้านพอ 20,000 พอ 30,000 บ่สำหรับเดือนนี้เนาะโอ้บ่อยากคิดสภาพนะครับผมพี่น้องแต่ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อคืนนะครับผมพี่น้องตอนเลิกงานรับนี่ 2 ทุ่มหมดเลยครับผม ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่น 2 ทุ่มแล้วนะครับผมอยู่บ้านเราก็ประมาณ 6 โมงแลงนะครับผมพี่น้อง กะสิมืดๆแน่เด้อนะครับผมขออภัยหลายๆนะครับ อุปกรณ์ติดไอ้แฟลชกล้องก็ ถือเอานะครับผมพี่น้องลืมเอาตัวล็อกมานะครับผม เอานะครับนี่แหละพี่น้องบรรยากาศนะครับนะ เฮ้ยวะทงเข้าบาเล่นี่นะพี่น้องนี่ จากน้อยก็ได้เกี่ยวแล้วคันไฟต่ำเข้าไปก็สิแตกโป๊ะโบ๊ะดีป่ะ <laughs> เดี๋ยวผมพูดละ ฮ่ายไม่ เงินแต่ว่าได้โอ24 ชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิดเดือนนะครับผมขี้ลายค่ะขี้ลายเนี่ย โอ้ เดือน 6นี่แห้งจังนะครับผมเดือน 6นี่เขาแจ้งเอกสารมาแล้วเขาว่า ยอดการสร้างงานกะ น้อยกว่าเดือนนี้อีกนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ้าไปรุ่นกันว่ามันสิเป็นจังไดนะครับผม เดือนมิถุนายนนี่นะครับผมพี่น้องครับว่าทางบริษัทเขาแจ้งมาแล้วนะครับผม โอ้ ทางไหม ไปโอ้โต นี่แหละครับผมพี่น้องมาญี่ปุ่นบ่ได้ขี่รถใหญ่นำเขาบ่ได้ขี่รถยนต์นำเขานะครับ ได้ขี่แต่จักรยานนี่แหละครับผมนี่ไปเหตุการณ์เหตุงานก็เลยฝนตกฝนลงกันนี่แหละ จักรยานนี่แหละครับผมลุยฟ้าลุยฝนนะเนาะพี่น้อง เฮ้ยว่าเพิ่นสิเป็นสะพานทางด่วนเขานะครับผมเข้าทางเข้าเมืองเขามีแต่รถไอ้นั่นนี่นะพี่น้องมีแต่รถพวกคนไอ้พวก ขนของออกจากโรงงานนี่นะครับผมนี่ เต็มยังมีแต่รถหกล้อรถมีแต่รถแง่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่หมู่บ้าน โอ้เมื่อยพี่น้อง กาเศร้านี่เพียเพียเด้ครับผมพอถ้าเปลี่ยนกะดึกมากะเช้านี่นะครับ อันนี้ทุ่งนาพี่น้องเสียงเขียดฮ้องก๊กแง่งแง่งแง่งอยู่คิดฮอดบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานะครับผม <laughs> เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอยู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้แต่วันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเดี๋ยวสิไปสรุปให้พี่น้องฟังนะครับผมว่า อีหยังจังใดนะครับผม อยากให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อค่ำมื้อคืนบ้านเมืองเขามันเป็นจังใดนะครับผมพี่น้องมิดซีรีนะครับผม บ่คือบ้านเฮาเด้นะครับผมพี่น้องมิดๆเด้บ้านเมืองเขานะครับผม นี่ครับ นี่แหละผู้ใดสิมาก็ได้ศึกษาไว้พี่น้องเบิ่งไว้นะครับผมสำหรับผู้คนอยากมาเนาะ สำหรับผู้ที่โอ้ ถ้ามันก็ค่อนข้างที่สิลำบากแน่อย่างน้อยนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าเรทเงินถูกนะครับผม <sighs> ไม่ ครับ ใกล้ฮอดบ้านแล้วเด้ครับผม มิดมิดดีครับผมพี่น้องเงียบเงียบ เงียบคักอีหลีนะครับ ผู้ใดมักความเป็นส่วนตัวสูงต้องมาอยู่ญี่ปุ่นครับผม จนย้านหมดแล้วบางทีมิดหลาย ถึงบ้านแล้ว เฮ้แต่สิหดผักอยู่ โอ้ยไม่ ฮอดบ้านแล้วครับ ช่วย คุณผักกันเลย เมื่อวานเมื่อก่อนนี่พายุเข้าครับผม เมื่อวันไหนวะวันอังคารเนาะพายุเข้าโอ้ยพี่น้องผักต้นบักเขือเล่นผมหักเลยนะครับผมจากสิได้กินบ่วุ่นละนะครับ มาบ้านละ ไม่แหละ เดี๋ยวหดผักซะก่อนเนาะเฮา ค่อยเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้ได้อีหยังจังใดเท่าใดนะครับผม ใช่ไหมครับ เปิดไฟก่อน นั่น พี่น้องบักเขือเล่นบ่ตายวะเนี่ยน่าจะได้กินอยู่ มันหักโคนพุ่นนะครับผมเนี่ยได้เอานี่มัดไว้เอาเนี่ยครับผมพี่น้องปลูกทีแรกบ่ได้เอาแนวมัดไว้ไหม โอ้ดอกว่าพลาดเป้าเลย อันนี้บักพริกครับผมบักพริกใกล้จะเป็นหน่วยแล้วครับผมพี่น้องเป็นดอกขึ้นมาละ โอ้บักมะละบักมะละขึ้นสูงแล้วครับผมนี่ มะละเกี่ยวแล้วบักแตงกำลังสิมา ผักอีตูขึ้นไส้ อันนี้ก็ผักอีตูด้วยครับผมงามๆนะพี่น้อง สะระแหน่ผักแพรว หดน้ำก่อน นี่แหละครับผมปลูกไว้พอได้ใส่ ลาบใส่ก้อยพอได้ใส่อ้อมใส่แกงไปเท่าไหร่ครับผม นี่ก็ไว้ได้แค่ตำบักหุ่งบักหอยไปเส้นแล้วครับผมพี่น้องบรรยากาศพื้นที่ว่ามีดอกแต่ว่าหายากยากปลูกนะครับผม <laughs> อ๋อบ่ต้องห่วงหลาย เรียบร้อย ไม่ ไปบ้านก่อนโอ้ย ชึบ ต้องล็อกเด้บ่ล็อกบ่ได้เด้ครับผมซุมื้อนี้ เหตุบ่คาดคิดมันหลายห่อเข้าไปกินโรงงานอันนี้มันกระติกน้ำพี่น้องนี่ เอาน้ำแข็งใส่นี่กินได้เบิดมื้อครับผมนี่ มันฮ้อนแล้วญี่ปุ่นตอนนี้ฮ้อนฮ้อนนี่ครับผมมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 26-27 องศาพี่น้องย่างเอาเลยนะครับผมฮ้อนบ่ครับ อู้สอบไปเจออยู่บ้านเฮาบักไอบักซุ่มบัก40องศานี่โอ้ตายแท้ผมบ่อยากคิดสภาพแล้วบ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่เด้ครับผม อีหลีเด้พี่น้อง อยู่ญี่ปุ่นนี่อากาศเท่านี้ถือว่าฮ้อนคักอีหลีเด้ผมนะโอ้ตายอันดอกว่าเดี๋ยวผมสิไล่สู่เบิ่งนะครับผมว่าเดือนนี้อหย่างจังได๋ผมสิสรุปสู่ฟังนะครับผมแป๊บนึงมาครับผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับผมว่าสรุปแล้วเดือนนี้เฮ็ดงานจากมื้ออีหลีนะครับผมเราได้โอเท่าใดอีหลีนะครับผมพี่น้องปั๊บนี่ครับอันนี้คือปฏิทินเนาะ เดือนที่5ของปี2024ครับผมพี่น้องนี่ทำงาน20วันนี่ครับผมตัววงเล็บนี่เฮ็ดงาน20มื้อครับผมพี่น้อง เฮ็ดงาน20มื้อได้ OT 24.25 นะครับผมถือว่าหนักออกการอยู่สำหรับเดือนนี้เนาะนะครับผมบ่รู้ว่าเงินออกมาสิเป็นจังไดพี่น้องโอ้บ่อยากให้มันฮอดมื้อเงินเดือนออกเลยเดือนนี้นะครับผม หนัก หนักรู้บอกรู้เลยว่าหนักนะครับผมถ้าได้โอซ้ำนี้แล้วก็เป็นสถานการณ์ทั้งสิ้นนี่ก็คือว่ารู้ตัวละนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับผมพี่น้องนั่นแหละก็จังผมท้ายคลิปแล้วผมเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละว่า แต่ละอย่างแต่ละอย่างมันเป็นจังไดมันเป็นตามาบ่จังซั่นจังซี่แต่ว่าบางคนเพิ่นนั่นก็คิดบ่คือกันนะครับผมพี่น้องแต่สำหรับผมผมอยากแนะนำให้ไปประเทศใหม่ดีกว่านะครับผมคันถ้าผู้ใดในกรณีว่าบ่ได้ซีเรียสนะครับผมพี่น้องบ่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาบ่ได้ไปกู้เงินดอกแพงๆมาสิกะ คันมีทุนเจ้าของเองกะถือว่าโอเคอยู่กับก็เป็นตามาอีดอกนะครับผมพูดถึงว่าเนาะถ้าผู้บ่ได้ซีเรียสเนาะแต่ว่าคันพอเขามาเฮ็ดงานจริงๆแล้วพอเห็นเงินเดือนแล้วพอเขามาใช้ชีวิตใส่ใจค่านั่นค่านี่ความเป็นอยู่ที่ไหนนี่แล้วผมบอกเลยว่าซีท้อทันทีเลยนะครับผมอันนี้คือว่าเว้าให้สู่ฟังนะครับผมเอาซะละเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องผมก็ที่ขอจบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมก็เป็นคลิปสิ้นสุดการทำงาน เดือนที่5ของปี 2024 นะครับผมพี่น้องหรือว่าเดือนพฤษภานะครับผมสำหรับมือเฮ็ดงานเดือนที่5ของปี 2024 นะครับผมพี่น้องทำงาน20วันนะครับผม OT 24.25 นะครับผม เดี๋ยววันที่ 15 มิถุนา เฮาค่อยถ้ามาเบิ่งนำกันนะครับผมว่าเงินออกมาแล้วสิได้เท่าใด สิได้ส่งบ้านอีหยังจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายสู่เบิ่งอีกนะครับผม ซั่นละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับผม จั่งใดแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่นะครับผม ผู้ใดสงสัยอิหยังอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ